สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล พร้อมกับเรื่องราวสาระเกษตรและวิถีบ้านๆเรียบๆง่ายๆตามสไตล์อ้อยค่ะ คลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาดูมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ริมสวนนะคะ ตอนนี้อายุได้2ปีแล้วค่ะ ก็คืออ้อยจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็จะมาพูดถึงวิธีการดูแล ว่าอ้อยได้จัดการอย่างไรบ้างนะคะ รวมทั้งปัญหาต่างๆ ประสบพบเจออย่างไรบ้างแล้วในเรื่องข้อสงสัยที่หลายๆคนยังข้องใจอยู่นะคะ ในเรื่องของการใส่เกลือให้มะพร้าวนั้นมันดีจริงไหม เดี๋ยวตามอ้อยมาหาคำตอบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอ้อยต้องออกตัวก่อนนะคะว่ามะพร้าวในสวนที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามมากมายหรือว่าเจริญเติบโตพรวดพราดแบบว่า2ปีติดลูกติดจันเหมือนสวนอื่นนะคะคืออ้อยเห็นบางสวนน่ะบางท่านเขาถ่ายให้ดูนะคะว่ามะพร้าวน้ำหอมของเขาแค่2ปีกว่าบ้าง3ปีกว่าออกจันบ้างติดลูกแล้วบ้างเนี่ยซึ่งอ้อยเห็นแล้วก็รู้สึกทึ่งมากจริงๆค่ะหรืออาจจะเป็นด้วยพื้นที่ของเขาเนี่ยเอื้ออำนวยบวกกับว่าการดูแลของเขาเนี่ยดีเยี่ยมก็เลยได้แบบนั้นนะคะแต่สำหรับอ้อยอ่ะ2ปีของอ้อยนะคะได้เท่านี้แหละค่ะแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าไม่เลวนะคะโตได้ขนาดนี้อ้อยก็พอใจแล้วค่ะ สำหรับมะพร้าวน้ำหอมในสวนอ้อยเนี่ยนะคะก็จะมีการเจริญเติบโตแบบที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูภาพอัปเดตตามลำดับการเติบโตนะคะก็เก็บภาพไว้ตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลยค่ะ อันนี้คือปลูกได้1วันค่ะต้นจะค่อนข้างเล็กมากเลยเพราะว่าอ้อยซื้อต้นพันธุ์ราคาถูกมาปลูกค่ะก็จะได้ต้นค่อนข้างเล็กนิดนึงอะนะคะ หลังจากนั้นผ่านมาได้1เดือนก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้ผ่านไป6เดือนเริ่มมีทรงพุ่มเป็นต้นมะพร้าวที่สวยงามขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วค่ะสังเกตว่าใบนะคะจะยังเหลืองๆอยู่นะคะขาดน้ำบ้างขาดปุ๋ยบ้างค่ะบางทีนะคะผ่านมาอีกอันนี้10เดือนก็โตได้แค่นี้ค่ะ แล้วก็1ปีสูงท่วมหัวแล้วนะคะตรงโคนต้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอันนี้ค่ะปัจจุบันนะคะอายุ2ปีก็ถือว่าโตขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะคะคือถ้าดูเปรียบเทียบนะคะภาพตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันนะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนมากเลยค่ะ สำหรับปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอนะคะในพื้นที่สวนของอ้อยจะเจอปัญหาหลักๆเลยก็คือในเรื่องของความไม่เอื้ออำนวย ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาพดินน้ำแล้วก็อากาศเลยค่ะ คือมันจะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย ก็คืออย่างที่อ้อยเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าสภาพดินบริเวณที่สวนอ้อยเนี่ยเป็นดินทราย ซึ่งปัญหาที่พบของดินทรายนะคะ ก็คือมีธาตุอาหารน้อย ไม่กักเก็บความชุ่มชื้น ถ้าเจอแดดแรงๆนะคะ หรือในหน้าแล้งเนี่ยดินจะแห้งแข็งมากๆเลย ซึ่งพื้นที่แบบนี้ปลูกพืชผลอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยากค่ะท่านผู้ชม คือจะต้องใช้เวลาแล้วก็จะต้องใช้แบบว่าความอดทนพอสมควรค่ะ ต้องปรับปรุงบำรุงดินกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ส่วนปัญหาเรื่องน้ำและอากาศ2อย่างนี้ก็สัมพันธ์กันค่ะ อ้อยจะถือโอกาสพูดรวบ2อย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ คือด้วยสภาพอากาศที่บอกว่าค่อนข้างแล้งซะเป็นส่วนมาก เราจะสังเกตได้นะคะว่าปีหลังๆมาเนี่ยสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยนะคะ ค่อนข้างโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆเลย สังเกตได้จากแต่ละปีเนี่ยจะมีฝนค่อนข้างน้อย ความร้อนความแล้งเนี่ยจะค่อนข้างยาวนาน ทีนี้นะคะก็จะเป็นต้นเหตุให้อาจจะมีน้ำไม่เพียงพอ อันนี้คือปัญหาหลักเลย เว้นเสียแต่ว่าถ้าใครที่เขามีแหล่งน้ำหรือว่าสามารถกักเก็บน้ำได้เพียงพอ แล้วก็มีระบบน้ำที่สมบูรณ์ อันนั้นก็รอดตัวไปนะคะ แต่ของอ้อยก็คืออย่างที่บอกค่ะ ค่อนข้างเจอปัญหาความแล้งเป็นหลักเลย ที่ผ่านมาในหน้าแล้งเนี่ยนะคะ ในสวนของอ้อยเนี่ยมีน้ำลดอยู่ค่ะ แต่บอกตามตรงเลยว่าบางทีน้ำก็ไม่พอเหมือนกันค่ะ ก็เลยทำให้อ้อยเนี่ยต้องแบบใช้น้ำแบบประหยัดค่ะ บางทีเนี่ยรดน้ำไปในหน้าแล้งเนี่ยไม่ชุ่มหรอกค่ะ เพียงแค่รดแบบเหมือนยื้อไว้ไม่ให้เขายืนต้นตายแค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะคะ หลักๆเลยปัญหาหลักๆจะอยู่ในช่วงหน้าแล้งค่ะ จะทำให้มะพร้าวของอ้อยเนี่ยชะงักหยุดการเจริญเติบโตไปเลย แล้วก็บางทีก็ขาดปุ๋ยขาดธาตุอาหารไปบ้างพร้อมๆกันไปเลย เพราะว่าบางทีก็ยอมรับเหมือนกันค่ะ นอกจากให้น้ำไม่สม่ำเสมอแล้ว บางทีก็ใส่ปุ๋ยบำรุงไม่สม่ำเสมอก็มีบ้างเหมือนกันค่ะ การจัดการดูแลนะคะสำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมส่วนตัวอ้อยรู้สึกว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้และเข้าใจก่อนว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขาชอบดินแบบไหน แล้วก็อาจจะมีธาตุอาหารบางตัวที่เขาต้องการเป็นพิเศษมากกว่าพืชชนิดอื่น ซึ่งเดี๋ยวอ้อยจะบอกต่อไปนะคะ มะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ค่อยได้ ยิ่งในช่วงที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ยยิ่งต้องรดน้ำบ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเขายิ่งต้องการน้ำต้องการปุ๋ยเพื่อให้เจริญเติบโตค่ะ ปุ๋ยที่อ้อยใช้หลักๆจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ พวกปุ๋ยคอกต่างๆนะคะ ขี้วัว ขี้ไก่ หรือแม้แต่พวกปุ๋ยหมักต่างๆที่อ้อยทำไว้ใช้ แล้วก็มีพวกน้ำหมักต่างๆเนี่ยเอามาฉีดพ่นบ้าง ราดรดโคนต้นบ้างสลับกันไป ส่วนปุ๋ยเคมีก็มีใช้บ้างแต่ค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูตรเสมอแหละค่ะ นานๆครั้ง แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือนี่ค่ะ ตรงโคนต้นอ้อยจะต้องมีเศษวัสดุมาคลุมโคนไว้นะคะ เป็นฟางก็ได้ เศษใบไม้ก็ได้ เศษหญ้าก็ได้ อันนี้ไม่ใช่แค่คลุมแต่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อ้อยจะคลุมไว้ให้กับต้นไม้ทุกต้นในสวนเลย เพื่อเขาจะได้กักเก็บความชื้นแล้วก็เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เราคลุมโคนต้นไว้แบบนี้พอเรารดน้ำบ้างหรือว่ามีฝนตกลงมาบ้าง เราใส่ปุ๋ยลงไปบ้าง เกิดความชื้น จุลินทรีย์เขาก็จะทำงานแล้วก็ย่อยสลายพวกเศษวัสดุต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุ เพื่อเป็นอาหารของพืชต่อไป แล้วก็จะช่วยปรับปรุงบำรุงดินไปในตัวเลยค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าการคลุมดินเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ได้ผลดีจริงๆค่ะ เพราะอ้อยสังเกตจากตอนที่ปลูกแรกๆเนี่ยนะคะ ดินทรายแบบทรายจริงๆเลยแต่ว่าตอนนี้ดินของอ้อยเนี่ยเริ่มมีความร่วนซุยขึ้นมาบ้างแล้ว และสังเกตได้ว่ามีสัตว์เล็กๆ และก็พวกไส้เดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อ้อยรู้สึกว่าทำแล้วมันได้ผลดีมากๆเลยก็คือการแต่งกาบแต่งก้านมะพร้าวค่ะ วิธีการก็คือเราหามีดหรือกรรไกรคมๆหน่อยนะคะ มาตัดกาบสีน้ำตาลที่ห่อหุ้มก้านใบอยู่เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงๆทางๆก้านเขาออก นี่นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งอ้อยเคยทำคลิปไว้นะคะ วิธีแต่งกาบแต่งก้านใบเนี่ย ท่านผู้ชมลองย้อนไปดูได้ การทำแบบนี้จะช่วยให้มะพร้าวโตเร็ว แล้วก็มีทรงที่เตี้ย ต้นเขาจะอวบอ้วนไม่สูงมากนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแบบอวบค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ และข้อแนะนำอีกอย่างที่เราไม่ควรทำนะคะ ก็คือเราไม่ควรจะไปตัดก้านเขาออกนะคะ ปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็หลุดไปเองหรือถ้ามีอันไหนที่แห้งมากๆ เราลองดึงดูแล้วมันก็จะหลุดออกได้ง่ายเลยค่ะ สาเหตุที่เราไม่ให้ตัดก้านใบออกนะคะ ก็เพราะว่าใบเขาเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนกับปากของคนเราเลยค่ะ จะต้องกินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ ซึ่งเขาใช้ใบในการสังเคราะห์แสงเพื่อเป็นอาหาร ทีนี้ถ้าเราไปตัดก้านใบเขาออกก็เหมือนว่าเราก็ไปทำให้เขากินอาหารได้น้อยลง เขาก็อาจจะชะงักหรือว่าโตช้าได้ค่ะอีกอย่างนะคะ การตัดก้านใบออกมันจะทำให้ต้นเขาไม่ค่อยสวยด้วยนะคะ อย่างที่อ้อยพูดไปในตอนต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเราควรจะรู้ว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขาชอบดินแบบไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปลูกได้ในดินแทบทุกสภาพเลยนะคะ แต่ว่าผลดีที่สุดที่เราเห็นกัน โดยส่วนใหญ่มะพร้าวน้ำหอมที่ให้รสชาติที่ดีหอมหวานอร่อย และให้ผลดกผลผลิตดี จะอยู่ในพื้นที่ดินเค็มซะเป็นส่วนมากนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขาจะมีต้องการธาตุอาหารเสริมที่ชื่อว่าคลอไรด์ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยจะต้องการในปริมาณที่มากกว่าพืชชนิดอื่นนะคะ อันนี้อ้อยไม่ได้มโนหรือว่าพูดขึ้นมาเองนะคะ ข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ เพราะว่าโดยปกตินะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการมากที่สุดก็คือ NPK หรือว่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม นอกจากนี้ก็ยังมีธาตุอาหารรอง ซึ่งต้องการรองลงมาอีกนะคะ ก็คือซัลเฟอร์ แคลเซียม แมกนีเซียม และรองลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นธาตุอาหารเสริม ซึ่งพืชส่วนใหญ่เนี่ยต้องการในปริมาณน้อยค่ะ แต่ว่าก็ต้องการธาตุอาหารเสริมก็จะมีพวกเหล็ก โบรอน แมงกานีส ซิงค์ ทองแดง โมลิบดีนัม นิกเกิล แล้วก็คลอไรด์ซึ่งไอตัวคลอไรด์นี่แหละค่ะ ที่มะพร้าวเขาต้องการมากกว่าพืชชนิดอื่น และซึ่งเกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์ที่มะพร้าวต้องการนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราใส่เกลือให้มะพร้าวมีข้อดีจริงๆค่ะท่านผู้ชม เกลือเนี่ยเขาจะมีส่วนช่วยให้มะพร้าวเนี่ยโตเร็วรสชาติดีแล้วก็มีผลดกด้วย ข้อดีอีกอย่างนะคะก็คือความเค็มของเกลือเนี่ยจะทำให้หนอนแมลงต่างๆเนี่ยไม่มารบกวน ส่วนวิธีการและปริมาณการใส่นะคะ เราก็จะใส่ไม่เยอะค่ะประมาณครึ่งกิโล อย่างอันนี้มะพร้าว2ปีเราก็ใส่แค่ครึ่งกิโลต่อ1ต้นโรยบริเวณรอบๆทรงพุ่มนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็หยอดตั้งแต่ยอดลงมาเลย แต่ถ้าเป็นมะพร้าวต้นเล็กๆ เราก็ลดขนาดปริมาณลงมานะคะ อาจจะ1กำมือก็เพียงพอค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อยจะใส่ต้นนี้ให้ดูนะคะ ค่ะและนี่ก็คือที่อ้อยหยอดลงมาจากยอดเมื่อกี้นะคะ นี่เขาก็จะมาค้างตามกาบก้านใบอันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนอนแมลงต่างๆเนี่ยไม่มารบกวนแน่นอนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปในดินนะคะ ที่เราโรยเราหว่านไปเนี่ย วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ทำได้ง่าย ๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยคิดว่าคงจะค่อนข้างครบถ้วนนะคะสำหรับเรื่องราวของมะพร้าวน้ำหอม ออกตัวอีกครั้งนะคะว่ามะพร้าวของอ้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกสวยงามมากมายอะไรนักหนานะคะ และอ้อยเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือว่ากูรูหรือนักวิชาการแต่อย่างใด เพียงแต่สิ่งที่พูดและนำเสนอออกไปเนี่ยก็คือเกิดจากได้ลงมือทำด้วย2มือของตัวเองค่ะ แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังแค่นั้นเอง ซึ่งอ้อยก็หวังว่ามันอาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง และถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ